อยากสุขภาพดีเริ่มต้นจากการลดความอ้วนก่อนเลยค่ะ ฉันยังไม่อ้วน ความอ้วนใครบอกคุณคะร่างกายบอกคุณค่ะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้คุณบอกเทคนิคในการดูว่าเฮ้ยฉันอ้วนขึ้นหรือยังอ้วนแล้วสังเกตจาก1คนเคลื่อนไหวตัวเองช้าลงมากๆถึงคุณจะบอกว่าฉันอ้วนนะแต่เคลื่อนตัวเร็วยังไงก็ช้ากว่าคนผอมหรือสมส่วนอยู่ดีค่ะหยุดข้ออ้างแล้วยอมรับคุณจะได้ปรับตัวแล้วไปต่อนั่นคือความสำเร็จค่ะโรคประจำตัวไม่ประจำตัวเรียงกันเข้ามาให้คุณเลือกถึงคุณไม่อยากเลือกก็ตามเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะสังเกตได้มันคือปัจจุบันและอนาคตที่มันจะก่อเกิดโรคได้ค่ะ 3 กินเยอะอยู่ตลอดเวลาติดต่อกันเป็นประจำไม่หยุดเลยถึงคุณจะบอกว่าเอ้ยยังไม่อ้วนแต่นั่นแหละค่ะหายนะในอนาคตแล้ว
Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body. I'm on tonight, you know my hips don't lie, and I'm starting to feel you.